สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี คืนนี้พรรคเพื่อไทยก็จะมีการปราศัยใหญ่ที่วงเวียนใหญ่นะครับ หลังจากนี้ก็จะมีการปราศัยไปเรื่อยๆ ภาพของการปราศัยนั้นยังไม่มีนะฮะ แต่ก็เลยประมวลภาพในอดีตที่เคยมีการปราศัยมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกัน นี่เป็นการปราศัยของพรรคเพื่อไทยไม่ใช่การปราศัยของกลุ่มคนเสื้อแดงหรือนปช เพราะฉะนั้นคนที่จะไปขึ้นเวทีก็จะไม่ใช่แกนนำนปชแต่ว่าเป็นเป็นพรรคเพื่อไทย แต่ผมเชื่อว่าคนที่นั่งฟังก็จะเป็นคนที่ใส่เสื้อสีแดงอย่างนี้นั่นแหละนะฮะคงจะเป็นสิ่งที่ควบคุมมวลชนไม่ได้ว่าให้มาแล้วให้ใส่เสื้อ สีอื่น คือพูดง่ายๆฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่พร้อมที่จะใส่เสื้อสีแดง ทำให้ผมนั่งคิดดูอยู่ว่าวิธีการที่ดีที่สุดในการที่จะหาเสียงสำหรับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ไม่ใช่ตั้งเวทีปราศัยคือจะตั้งเวทีปราศัยก็ทำไปผมคิดว่านั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการกระชับฐานเสียง อย่างที่มีผลมากที่สุดเนี่ย ดีที่สุดเนี่ยนะฮะไม่ต้องเสียเวลาไปเดินสายปราศัย ให้เหนื่อยหรอกครับออกผลงานออกมาที่มันโดนใจประชาชนที่ไม่ให้ฐานเสียงของพรรคนั้นผิดหวัง ออกผลงานออกมาแบบที่ให้โดนใจประชาชนเพื่อไม่ให้ฐานเสียงของพรรคเขาไปเลือกพรรคอื่น นั่นคือสิ่งที่ทำได้ เรากำลังพูดถึงสิ่งที่ต้อง ทำสำหรับรัฐบาลนี้คือพูดง่ายๆไม่ต้องเต้นตามฝ่ายค้าน เรื่องอู่ตะเภาก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่มันมีเรื่องอื่นๆด้วยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ต้องเต้นตาม ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องคดีความต่างๆนะฮะการช่วยเหลือ ผู้ที่เป็นเหยื่อของผู้ชุมนุมอันนี้พรรคเพื่อไทยได้ทำไปบ้างแล้วการเยียวยาผู้ชุมนุมแต่ว่าการจัดการกับรัฐบาลชุดที่แล้วการดำเนินคดีกับรัฐบาลชุดที่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าสักเท่าไหร่ และในขณะเดียวกันถ้าคุณไปดูกฎหมายฉบับต่างๆที่ฐานเสียงของพรรคเพื่อไทย ฐานเสียงกลุ่มคนเสื้อแดงเรียกร้องให้รัฐบาลนี้แก้ไขให้ผลักดันอย่างเป็นรูปธรรมในสภารัฐบาลนี้ก็ยังไม่ได้ผลักดัน ถ้าทำทั้งหมดนั้นซึ่งผมไม่อยากจะมานั่งไล่เรียงดูอีกครั้งนะฮะว่ามันมีกฎหมายฉบับใดบ้างท่านผู้ชมที่ดูรายการนี้มาตั้งแต่แรกทราบดีมันมีอยู่ประมาณสี่ฉบับที่ต้องได้รับการแก้ไขถ้าคุณแก้ไขตามที่ ได้กำหนดมาตั้งแต่แรกจากที่ฐานเสียงเขาเรียกร้องมา วันนี้ไม่ต้องเสียเวลาไปปราศัยที่วงเวียนใหญ่หรอกฮะ คะแนนเสียงมันจะมาเองเผลอๆคะแนนเสียงจากคนที่เป็นกลางไม่ได้เลือกพรรคใดพรรคหนึ่งไม่ได้สวมใส่เสื้อสีใดสีหนึ่งก็จะมาเลือกกันเอง นะหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยได้พูดถึงไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาญาที่เกี่ยวกับการริดรอนสิทธิประชาชน เรื่องของพรบการจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ เรื่องของการปล่อยโทษนักการเมือง ปล่อยโทษการเมืองนะฮะ political prisoners เนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่ต้องคิดดูกันอีกครั้งหนึ่ง โอเค ปราศัยก็ปราศัยไปแต่ว่าผลงานของรัฐบาลในที่สุดจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนนั้นกลับมาเลือกพรรคเพื่อไทยอีกครั้ง ซึ่งณเวลานี้หลายคนที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยไปก็ไม่แน่ใจว่าจะเลือกดีหรือเปล่า บังเอิญมันไม่มีที่อื่นให้ไปเลือก ก็ต้องเลือกพรรคเดิมนะฮะไม่อยากให้คนเลือกพรรคเพื่อไทยด้วยเหตุผลเพียงแค่นั้นมันอ่อนเกินไป พูดถึงเรื่องที่น่าผิดหวังมากที่สุด แล้วผมไม่รู้ว่าจะโทษรัฐบาลไทย หรือโทษฝ่ายค้านของประเทศไทย หรือโทษคนไทยทั้งหมด เอาเป็นว่าผมโทษนักการเมืองทั้งหมดแล้วกันที่ไม่ take action เลยในเรื่องนี้ หรือ take action ไปแล้วถึงเวลาไม่ยอมรับผิดชอบ ฝ่ายค้านก็บอกไม่เกี่ยวนะฮะที่ไม่มีโครงการนาซาอู่ตะเภาไม่เกี่ยวเป็นความผิดของรัฐบาล คุณจะไม่เกี่ยวได้อย่างไร คุณเป็นคนตีเรื่องนี้ขึ้นมา ผมสามารถโทษได้ทั้งพรรคประชาธิปัตย์ ทั้งพันธมิตร ทั้งสื่อที่พยายามเล่นกระแสนี้ และผมก็จะโทษรัฐบาลด้วย ผมก็จะโทษรัฐบาลด้วยที่ปล่อยปละละเลย แล้วเต้นไปตามกระแสคัดค้านเรื่องนี้ทั้งทั้งที่โพลสรุปออกมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้ว ว่าประชาชนนั้นสนับสนุนส่วนใหญ่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนให้นาซามาทำโครงการนี้ที่อู่ตะเภา แต่ว่าสงสัยโปสเตอร์นี้สะท้อนความรู้สึกนึกคิดที่ชัดเจนที่สุดณเวลานี้ ไปดวงจันทร์ง่ายกว่ามาเมืองไทย ผมยืมนิดหนึ่งในวันนี้นะฮะ ขออนุญาตภาพนี้ผมได้มาจากเข้าไปดูใน Facebook ใน Twitter ไปดวงจันทร์ง่ายกว่ามาเมืองไทย คือไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่เกิดขึ้นในเมืองไทยที่ทำให้ปัญหาการเมือง มันโสโครกจนในที่สุดแล้วรัฐบาลไม่กล้าทำอะไร ฝ่ายค้านกล้าทำทุกอย่าง ในที่สุดแล้วทำให้ผลประโยชน์ของชาตินั้นเสียหาย สงสัยตอนนี้ประเทศไทยไม่ต้องเรียนรู้อะไรแล้ว สงสัยไม่มีโอกาสที่จะร่วมมือ แม้กระทั่งในเรื่องที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อชาติเลย สหรัฐเขาจะมาเอาประโยชน์อะไรไปจากไทยฮะจากโครงการนี้มีแต่เราได้ประโยชน์ ที่เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย เพราะฉะนั้นวาทะแห่งสัปดาห์ก็คือไปดวงจันทร์ง่ายกว่ามาเมืองไทย แต่ถ้าจะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและไทยเนี่ยนะฮะโทษที ผมแยกเรื่องโครงการนาซาอุตภเปาไปได้ไหมฮะเพราะเรื่องโครงการเรื่องโครงการนาซาอุตภเปามันต้องเดินหน้าไปอยู่แล้ว แล้วเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่รัฐบาลไม่ take action แล้วปล่อยให้มีการเปิดประชุมสภาหนึ่งโดยใช้มาตรา หนึ่งเจ็ดเก้า ถกกันในเรื่องนี้ทั้งๆที่ถ้าคุณจะถกเรื่องนี้คุณต้องถกตั้งแต่ สอง เดือนที่แล้ว คุณมาถกตอนนี้นาซาวันนี้ยกเลิกโครงการไปแล้วนาซายกเลิกโครงการไปใครเสียหายเขาไม่เสียหายแล้วฮะประเทศไทยเสียหายนักวิทยาศาสตร์ของไทยที่มีโอกาสที่จะเรียนรู้ก็ไม่ได้เรียนรู้ อันนี้โทษรัฐบาลที่ไม่ take action แล้วเต้นไปตามกระแสฝ่ายค้านแต่ฝ่ายค้านถ้าคุณจะมานั่งบอกว่าคุณไม่ได้มีส่วนร่วมเลยเป็นความผิดของรัฐบาลเพียงผู้เดียวคุณพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะคุณเล่นเรื่องนี้เต็มที่เหมือนกัน แต่แยกเรื่องนี้ออกไปเรื่องนาซาอุตภเปามันต้องทำอยู่แล้วโครงการธรรมดาธรรมดา ความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐ หลายคนนั้นมีปัญหาเรื่องนี้ หลายคนมองว่าไทยนั้นไม่เปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์ทางทหารของไทยและสหรัฐมันไประดับที่เราให้สิทธิพิเศษกับสหรัฐอเมริกา โทษทีฮะนี่เป็นเรื่องใหม่นะฮะ ผมคิดว่าถ้าเกิดมีโอกาสที่จะพบกันระหว่างพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทย กับนายลีออนพาเนต้าเบอร์หนึ่งที่เพนตากอนผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไป มันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไปที่ความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐ มันอยู่ในระดับที่แน่นแฟ้นมาก ทำไมผมพูดอย่างนี้เพราะว่าสหรัฐอเมริกานั้นเป็นมหาอำนาจที่มีอิทธิพลสำคัญประเทศหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าเรามีความสัมพันธ์ทางทหารที่ดีกับสหรัฐแล้วถึงเวลาเราไม่สามารถมีความสัมพันธ์ทางทหารที่ดีกับประเทศจีนได้ ผู้นำทหารจีนเพิ่งมาพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับจีนก็ดี ดีเหมือนกันระหว่างสหรัฐกับไทยก็ดี ก็มีแต่เรื่องนี้แหละนะฮะเรื่องเนี่ยที่คัดการกันคัดค้านกันไปมากจนโครงการนาซาอุตภเปาล่ม ที่จะไปมีผลต่อความสัมพันธ์ที่ไม่เกี่ยวกับทหารแต่ว่าพลเรือนต่อพลเรือนที่อาจจะทำให้แย่ลง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสหรัฐมันเป็นความสัมพันธ์พิเศษที่มีมานานหลายยุคหลายสมัยแล้ว และฝ่ายที่มานั่งกล่าวหาว่ารัฐบาลนี้จะเดินตามก้นสหรัฐโทษทีฮะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนเนี่ยนะฮะโอกาสที่จะเปิดให้สหรัฐเข้ามามีอิทธิพลทางทหารในภูมิภาคมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่พูดง่ายๆแทบจะไม่เกี่ยวเลยว่าจะเป็นรัฐบาลจากพรรคการเมืองไหนเพราะมันเป็นเรื่องที่บางทีมาเหนือกว่านั้น คนที่มีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างไทยกับสหรัฐก็รู้ดีเรื่องนี้ มันเป็นสิ่งที่ประชาธิปัตย์ไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากหรอกว่า ถึงเวลาถ้าเป็นรัฐบาลของคุณคุณจะ take action ที่แตกต่างเกี่ยวกับการ ปรับสภาพประเทศไทยกับอิทธิพลทางทหารของสหรัฐอเมริกา ในขณะเดียวกัน ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ไหม มันลึกกว่านั้นมันแน่นกว่านั้นเรื่องแค่นี้เรื่องนาซาอุตภเปาโครงการนี้ล้มไปชั่วคราวปีนี้มันไม่มีผลหรอกฮะ แต่ที่มันมีผลก็คือนักวิทยาศาสตร์ของไทยนั้นเสียประโยชน์ ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ในสิ่งที่ควรจะเป็นโครงการที่เดินหน้าไปตามปกติ และพูดตามตรงเรื่องนี้มันไม่ถึงไม่ต้องถึงขั้นเข้าคณะรัฐมนตรีเลยก็ได้ แต่ถ้าจะเข้าคณะรัฐมนตรีก็เข้าไป แต่มันไม่ต้องเข้าสภาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่รู้ว่ารัฐบาลขี้กลัวหรือฝ่ายค้านชอบตีเรื่องขึ้นมาแล้วก็ไม่รับผิดชอบแต่ว่าเรื่องนี้โครงการนาซาอุตภเปาล้มรับไปเต็มๆทั้งคู่ทั้งฝ่ายค้านทั้งรัฐบาลเสียโอกาสสำหรับประเทศชาติ ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ หก กรกฎาคมจะเชิญชม เอ่อเป็นฟีเจอร์พิเศษนะครับเป็นรายงานพิเศษที่ทาง Voice รายการ Voice News ในช่วงเวลา สิบเก้า นาฬิกานะฮะถ้ามีคลิปเปิดคลิปเลยนะฮะอยากจะดูคลิปนิดหนึ่ง สิบเก้า นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกาก่อนรายการ The Daily Dose เนี่ยเขาจะนำเสนอ เอ่อเราจะมีรายการพิเศษหลายเรื่องนะฮะในอดีตที่ผมคิดว่าน่าชม แต่ว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดเพราะว่าไม่ค่อยจะเห็นสถานีโทรทัศน์ไหนในประเทศไทย
เปิดประตูคุกไทยเจาะการใช้ชีวิตหลังสิ้นอิสรภาพ
เข้าไปดูชีวิตของประชาชนประชาชน
กินอยู่หลับนอนด้อยค่าความเป็นมนุษย์
ที่เป็นนักโทษที่อยู่ใน เรือนจำ คุกไทยทำลายคน
คนล้นคุกเรือนจำขาดงบ รัฐไม่เหลียวแล
คุกไทยทำลายคนชีวิตในเรือนจำของไทยนั้นต่ำกว่ามาตรฐานสากล
หรือเพราะประเทศนี้ไม่สมศักดิ์ศรีสามัญชน
ไม่ต้องพูดไปถึงประเทศแถบสแกนดิ
ตามในช่วง Voice News สิบเก้านาฬิกา
เนเวียนอย่างเช่นนอร์เวย์สวีเดน
สองถึงหก กรกฎาคมนี้ทาง Voice ที
นะฮะ ไม่ต้องพูดถึงประเทศพวกนั้น
วี
standard ประเทศพวกนั้นสูงกว่าปกติของโลกอยู่แล้ว แต่ว่าเอา standard ปกติของโลก เรือนจำของไทยก็มีมาตรฐานที่ต่ำกว่า คุณภาพชีวิตมันแย่ขนาดไหน
เปิดประตูคุกไทยเจาะการใช้ชีวิตหลังสิ้นอิสรภาพ
คุกไทยทำลายคน ทำลายจิตวิญญาณหรือ conscience ของชน
กิน อยู่หลับนอนด้อยค่าความเป็นมนุษย์
ของคนอย่างไร สัปดาห์หน้า
คนล้นคุก
นะครับ
เรือนจำขาดงบ
Voice News
รัฐไม่เหลียว
พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาพูดถึงเรื่องของช่อง สาม กับ Workpoint กันหน่อยฮะ ต้องปรบมือให้อาจารย์แก้วสารอติโพธินะครับกับคุณสารีอองสมหวังนะครับ ซึ่งนานทีปีหนแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งเดียวอาจจะเป็นครั้งแรกก็ได้ที่ผมเห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของคุณสารีอองสมหวังกับอาจารย์แก้วสารอติโพธิ เพราะว่าคำสั่งของศาลปกครองที่จะ ช่วยเหลือผู้บริโภคในครั้งนี้ที่เป็นเหยื่อของ การกระทำของบริษัทเพียงแค่ สองสาม บริษัทเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาชนนั้นรออยู่ แต่ว่าอาจจะสายเกินไปเข้าใจว่าศาลเขาจะนัด ฟังคำสั่งคุ้มครองจอดำบอลยูโรในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะฮะก็ ไม่ทันคืนนี้นะฮะไม่ทันแมตช์คืนนี้ระหว่างเยอรมนีกับอิตาลี แต่ว่าอาจจะทันแมตช์รอบชิง เขาจะนัด ยี่สิบเก้า มิถุนายน บ่ายสองโมงนะฮะผมอยากเห็นคำวินิจฉัยที่จะสร้างบรรทัดฐาน ให้บริษัทและสถานีที่ลงสัญญากันและถึงเวลาทำให้ประชาชนเกือบทั้งประเทศไม่มีโอกาสที่จะดูในสิ่งที่ควรจะมีสิทธิ์ที่จะดูบ้างเนี่ยผมอยากจะเห็นคำวินิจฉัยในแบบที่ เป็นธรรมต่ออาประชาชน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เสียหายคือใครรู้ไหมฮะ คนที่เสียหายคือ advertising agency หรือบริษัทต่างๆ ที่เอาเงินไปลงทุนโฆษณาพวกคุณไปโฆษณากับสิ่งที่ในที่สุดแพร่ภาพออกไปแล้วลอยไปในอากาศ ไปที่ไหนก็ไม่รู้ ไปในหนวดกุ้งก้างปลาที่ประชาชนทั้งประเทศเขาไม่มีกัน เพราะว่า ปัจจุบัน there is no free ที วี It's all paid. Analog. What analog? โอเค ไปที่เรื่องของ censorship ดีกว่า อีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับกสทช สักเท่าไหร่คืออย่างนี้ฮะ ผมคิดว่าการที่จะไปจ้างคน หนึ่งหมื่น บาท แล้วนำทำ พี อาร์ เพื่อรายการกระชากเรตติ้งในช่วงที่เวลาคนนั้นชมรายการกับครอบครัวเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมก็ไม่ได้มองว่า Workpoint หรือช่อง สาม ทำในสิ่งที่เหมาะสมที่ปล่อยให้มีเทปรายการซึ่งอัดเทปไปแล้วเนี่ยนะฮะ มีภาพที่มันไม่ค่อย เหมาะสมกับเยาวชนที่นั่งดูรายการในช่วง Family Family Time เนี่ยนะฮะตอนช่วงเย็นๆหรือบ่ายๆหรือค่ำๆของช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เห็นอะไรอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องคือมันมันผิดจรรยาบรรณในมุมที่ว่าคุณไปทำอย่างนี้เพื่อกระชากเรตติ้งมันช่วง Family Programming ใช่ไหมฮะโอเคเพราะฉะนั้นในมุมนั้นก็ต้องโทษช่องสามกับ Workpoint แต่ผมคิดว่าเขาก็เรียนรู้แล้วจากเหตุการณ์ครั้งนี้แต่บรรทัดฐานใหม่ที่แย่ไปกว่านั้น เก็ตไหมฮะว่าผมผมผมเห็นว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะสมแต่บรรทัดฐานใหม่ที่แย่ไปกว่านั้น ก็คือการที่กสทชกลายเป็นผู้พิพากษาไปแล้วกสทชวันนี้สั่งปรับช่องสาม ห้าแสน ห้าแสน ซึ่งอาจจะเป็นเงินน้อยสำหรับช่องสามแต่ว่า ห้าแสนกสทชสั่งปรับทั้งๆที่ถ้าคุณย้อนกลับไปดูภาพเนี่ย คุณไม่ได้เห็นหน้าอกของผู้หญิงคนนี้จริงๆนะฮะมันถูกเซ็นเซอร์ไปแล้วโดยทางสถานีนะฮะ คือคุณไม่ได้เห็นนะฮะ ช่องสาม self censor ตัวเองไปแล้วแน่นอนโอเคการกระทำเพื่อกระชากเรตติ้งอันนั้นไม่ไม่ถูกต้องเคยพูดไปแล้วหนึ่งรอบ แต่เขา self self censor ตัวเองไปแล้วกสทชปรับแล้วถ้าเขาไม่จ่ายกสทชยึดสัมปทานเหรอฮะกสทชมีอำนาจผูกขาดขนาดนั้นเลยฮะกสทชเป็นใคร ถ้าคุณมีอำนาจขนาดนี้วันหนึ่งคุณก็ abuse power ได้คุณยึดสัมปทานได้ทุกช่องแล้วคุณก็ไล่ปรับเขาเป็นล้านเป็นล้านคุณเป็นนักตัดสินทางด้านจริยธรรมตั้งแต่เมื่อไหร่ นั่นคือกสทชเหรอฮะ อำนาจในการเซ็นเซอร์ชิพของกสทชมีมากเกินไป พักกันสักครู่ครับ เครื่องบินสองลำนะของของตุรกีที่ถูกยิงตกในประเทศซีเรียนะครับก็เป็นปัญหาที่ทำให้ตอนนี้ทางซีเรียนั้นมองว่าประเทศตนเองนั้นเผชิญกับภาวะสงครามและในขณะเดียวกันถ้าคุณไปดูเหตุการณ์ใกล้ๆกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียตอนนี้ก็มีสถานีโทรทัศน์ของภาครัฐที่ถูกโจมตีถูกวางระเบิดโดยฝ่ายต่อต้าน แล้วทางซีเรียก็เชื่อว่าตุรกีนั้นช่วยเหลือฝ่ายต่อต้าน แล้วข้อมูลบางส่วนมันก็ระบุว่าเป็นความจริงคือกลุ่ม Free Syrian Army ก็ไปพักพิง นะฮะรักษาตัวในประเทศตุรกี อย่างที่ผมเคยรายงาน The Guardian ก็รายงานว่าซาอุดิอาระเบียนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยตอนนี้ฮิลลารีคลินตันก็จะประชุมกับประเทศต่างๆเรื่องซีเรียซีเรียกับตุรกีตอนนี้แทบจะรบกันแล้วในแบบที่เป็นการรบโดยมีตัวแทนไม่ได้รบตรงๆถ้าเกิดรบตรงๆจะมีจำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่านี้แต่ว่าในทุกวันนี้ประชาชนชาวซีเรียที่เสียชีวิตไปก็ถึงหลักแสนแล้วนี่เป็นสงครามที่ค่อยๆปะทุขึ้นมาเรื่อยบาชาร์ อัลอาซาดผู้นำ ซีเรียนั้นอยู่ในห้วงเวลาสุดท้ายที่จะอยู่ในตำแหน่งแล้วก่อนที่เขาจะออกไป แต่เขาจะออกไปโดยที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตมากขนาดไหนอันนี้ไม่มีใครทราบ แล้วก็เป็นบททดสอบครั้งสำคัญสำหรับอับดุลลากูลประธานาธิบดีของตุรกีเพราะก็ไม่เคยเผชิญกับภาวะความขัดแย้งระหว่างประเทศที่รุนแรงขนาดนี้ นี่เป็นสงครามแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่อยากจะเห็นแต่ว่าได้ค่อยๆเริ่มขึ้นมาแล้ว Daily Quote วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาตอนเหนือนะครับ อียิปต์เนี่ยนะมีการเลือกตั้งมูฮัมหมัดมอร์ซีชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีมาจากกลุ่มมุสลิมบราเธอร์ฮูดอิหร่านดีใจมากฮะที่อียิปต์มาแนวนี้กระทรวงต่างประเทศอิหร่านบอกว่า The revolutionary movement of the Egyptian people การปฏิวัติ ของประชาชนชาวอียิปต์ is in its final stages อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้ว of the Islamic awakening ของการตื่นตัวของชาวมุสลิมในประเทศอียิปต์ and a new era of change in Middle East รัฐบาลอิหร่านเชื่อว่าคนอียิปต์นั้นตื่นตัวขึ้นมาผ่านมุสลิม Brotherhood และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่จะต้องมีการปฏิวัติแบบที่เคยเกิดขึ้นในอิหร่านในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ประชาสัมพันธ์งานของ Voice ที วี หน่อยนะครับ จริงแล้ว Voice ที วี เนี่ยเกิดขึ้นมาด้วยความตั้งใจของคนทำงานสื่อนะครับที่มุ่งสร้างเนื้อหาให้สติปัญญา เป็นเวทีเปิดกว้างให้ความคิดใหม่นะครับได้มีโอกาสแสดงออกอย่างสร้างสรรค์เป็นความกระฉับกระเฉงเป็นความรื่นรมให้กับคนในประเทศ ครบ สาม ปีแล้วนะจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนแรกนั้น Voice ที วี เริ่มต้นในการทำงานปีแรกด้วยกำลังการผลิตรายการข่าวเพียงแค่วันละหนึ่งชั่วโมง ห้า วันต่อสัปดาห์ ไม่มีช่องออกอากาศเป็นของตนเองด้วยซ้ำไปแต่ก้าวมาถึงวันนี้เราเติบโตเป็นสถานีข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเข้าถึงผู้ชมได้ในทุกช่องทางดาวเทียมอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดิน แม้แต่ในลิฟท์ที่ทำงานทั่วกรุงเทพ เพราะฉะนั้นร่วมฉลอง Voice ที วี สาม ปีด้วยกันนะวันอังคารที่จะถึงนี้ที่นี่ Voice ที วี ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ มาร่วมงานกันนะฮะเข้าไปลงทะเบียนกันนะครับงานเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ประมาณบ่ายโมงนะครับมีแถลงข่าวหลังจากนั้นเนี่ยผมกับคุณคำผกาจะประชันความคิดกันนะฮะอันนั้นก็จะสนุกรับรองดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนท่านผู้ชมมีโอกาส Meet and Greet กับผู้ดำเนินรายการของทั้ง Wake Up Thailand ของดีว่าของฝ่ายข่าวคุณจะได้พบตั้งแต่คุณร่มเกล้าคุณจอมคุณตวงพรดีว่า Wake Up ครบหมด มาลงทะเบียนกันนะฮะที่แฟนเพจของทาง Voice ที วี หนึ่งร้อย ที่นั่งนะฮะเท่านั้นรีบลงทะเบียนฟรีพบกันอังคารหน้าที่นี่ ทาง Voice ที วี วันนี้ลาไปก่อนครับติดตาม World Update สวัสดีครับ